สวัสดีครับ ผมหมอรัตนภูมิ วัฒนปัญญาสกุลนะครับ เป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นประจำโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ครับ อย่างแรกเนี่ยเป็นเรื่องของสมอง เป็นเรื่องของสารสื่อประสาท แบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกายภาพนะครับ อย่างเช่นบางคนเนี่ยมีพันธุกรรมในครอบครัวนะครับ ถ้าพ่อหรือแม่เนี่ยมีภาวะซึมเศร้า ลูกก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วๆไป นะครับ นอกจากนี้นะครับในคนซึมเศร้าเนี่ยเวลาที่เขาเจาะเลือดนะครับ หรือว่าเจาะน้ำในไขสันหลังมาดูเนี่ยพบว่าจะมีสารสื่อประสาทลดลง สารสื่อประสาทที่สำคัญที่ลดลงในโรคซึมเศร้าก็คือสารซีโรโทนิน นะครับ อันนี้คือปัจจัยแรกนะครับ ปัจจัยทางกายภาพ ต่อมานะครับเป็นปัจจัยเรื่องของจิตใจนะครับ เด็กบางคนหรือคนบางคนเนี่ยอาจจะมีปมค้างคาใจในวัยเด็กนะครับ ในวัยเด็กเนี่ยอาจจะถูกเลี้ยงดูมา พ่อแม่สะท้อนมาว่าเขาเนี่ยไม่โอเค ไม่มีคุณค่า ไม่น่ารัก พอเด็กถูกสะท้อนมาแบบนั้นนะครับ เด็กก็จะเชื่อว่าตนเองเนี่ยไม่ดี ไม่มีค่า อันนี้คือสาเหตุทางจิตใจ อันที่สามนะครับ เป็นเรื่องของปัจจัยทางสังคม อันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัจจัยทางสังคมสถานการณ์ของโลกตอนนี้เนี่ยถือว่าส่งเสริมให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ แล้วตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดนะครับมันแรงมากเลยเนี่ยส่งผลกระทบอะไรหลายๆอย่างนะครับ เศรษฐกิจนะครับ การเมืองทุกอย่างนะครับส่งผลกระทบหมดเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยปัจจัยตรงนี้สำคัญมากที่จะกระตุ้นให้เกิดภาวะโรคซึมเศร้าในช่วงนี้ เจอบ่อยๆในช่วงเวลานี้นะครับ อันดับแรกคืออันที่หนึ่งนะครับ โรคทางอารมณ์นะ โรคทางอารมณ์ที่สำคัญก็คือภาวะโรคซึมเศร้านะ โรคซึมเศร้าเนี่ยคำจำกัดความก็คือว่า สภาวะทางอารมณ์ที่กระทบต่อความคิดและพฤติกรรมนะ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์โควิดนะครับ มันกระตุ้น ความรู้สึกสิ้นหวัง มันกระตุ้นความคิดด้านลบของคน โรคทางอารมณ์อีกโรคหนึ่งนะครับ คือโรคของไบโพล่านะครับ ไบโพล่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย สาเหตุของมันเนี่ย ไม่ต่างอะไรจากเรื่องของภาวะโรคซึมเศร้านะครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันกระตุ้นภาวะโรคซึมเศร้าได้ ก็จะกระตุ้นเรื่องของไบโพล่าได้ด้วยเช่นกัน อีกโรคนึงนะครับเป็นเรื่องของโรควิตกกังวล นะครับ แน่นอนครับอย่างที่บอกไปแล้วมันกระตุ้นความกลัว นะครับเราจะโดนเมื่อไหร่ ครอบครัวเรา จะติดโควิดหรือเปล่า มันจะกระตุ้นความตื่นตระหนกตื่นเต้นตลอดเวลา นะครับทำให้สารสื่อประสาทบางตัวอาจจะมีมากขึ้นได้เนาะเช่นพวกเรื่องของ นอร์เอพิเนฟรินนะครับตื่นตัวตลอดเวลา ทำให้คนเราเนี่ยมีความวิตกกังวล โรควิตกกังวลก็เลยมีมากขึ้น หนำซ้ำนะครับบางโรคในกลุ่มนี้คือเรื่องของโรคย้ำคิดย้ำทำนะครับ บางคนเนี่ยก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเขาต้องล้างมือบ่อยๆอยู่แล้ว นะต้องล้างมือนะครับต้องเช็ด ลูกบิดต้องเช็คอะไรแบบนี้ตลอด พอมีสถานการณ์โควิดความกลัวการติดเชื้อก็เลยมากขึ้น พอกลัวการติดเชื้อมากขึ้นจากเดิมเช็คอยู่แล้วนะครับต้องล้างมือบ่อยๆอยู่แล้ว ก็ล้างมือบ่อยหนักเข้าไปอีก นะแน่นอนครับมันถึงกระตุ้นเรื่องของภาวะโรคย้ำคิดย้ำทำได้ สถานการณ์ตอนนี้นะครับกระตุ้นให้เกิดภาวะโรคซึมเศร้านะแล้วโรคซึมเศร้าตรงนั้นเนี่ยนะครับ กระตุ้นให้เกิดความคิด ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว โลกนี้มันสิ้นหวังและ การมีชีวิตมันช่างน่าเบื่อเหลือเกิน ถ้าเขามีความคิดที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากมีชีวิตอยู่ อยากทำร้ายตัวเองอยากฆ่าตัวตาย สภาวะนั้นเนี่ยแนะนำนะครับให้รีบพามาพบแพทย์ นะครับในยุคนี้เนี่ยจะมียาต้านซึมเศร้านะครับที่จะช่วยปรับความคิดปรับสารสื่อประสาท ให้คนไข้เนี่ยมีความคิดที่ดีขึ้นได้ มองโลกอย่างที่มันเป็นได้ ลักษณะของความเครียดที่กระตุ้นให้คนมีภาวะเครียดมากๆได้เนี่ยนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามอันนะครับ ลักษณะแรกก็คือ เป็นเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ถ้าเรารู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย มันเกินการควบคุม เราไม่สามารถกำหนดอะไรได้เลย เราจะรู้สึกแย่เราจะรู้สึกกลัวมากขึ้น นั้นความเครียดลักษณะนี้จะกระตุ้นให้มีความเครียดสูงขึ้นได้ อันที่สองนะครับเป็นความเครียดที่คนใกล้ตัวเนี่ย มีปัญหาแล้ว สมมติเรามีเพื่อนเรามีเพื่อนในเฟซเราเริ่มเห็นแล้วว่าคนใกล้ตัวเราเนี่ยเริ่มทยอยติดเชื้อ บางคนเสียชีวิต นะครับพ่อแม่บางคนเสียชีวิต พอเราเห็นแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย ปัญหาตรงนี้ มันใกล้ตัวเรามากเลยนี่นะ ความเครียดลักษณะที่สามนะครับที่จะกระตุ้นให้เกิดภาวะเครียดมากๆได้นะครับคือความเครียดหรือเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่ามันไม่รู้จะจบเมื่อไหร่พอเขาไม่เห็น ว่ามันจะจบเมื่อไหร่เขาจะรู้สึกสิ้นหวังกับมันมาก แน่นอนว่าลักษณะตรงนี้นะครับจะกระตุ้นให้เกิดความเครียดมากๆได้ เราเลี่ยงความเครียดไม่ได้ อันดับแรกเราต้องดูก่อนว่าเฮ้ยแล้วเราจะดูแลใจตัวเองอย่างไรและเราจะดูแลกายตัวเองอย่างไร ในเรื่องของใจนะครับ เราต้องยอมรับความทุกข์ก่อน ต้องยอมรับปัญหาก่อนถ้าเรายอมรับว่าเออมันเกิดขึ้นทั้งโลกนะ หลายๆคนทุกๆคนก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ อ่ะแล้วเดี๋ยวมันเกิดขึ้น มันก็คงไม่ตั้งอยู่ตลอดหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าเรายอมรับตรงนี้ใจเราก็จะคลายได้มากขึ้น นะครับ เรื่องของใจอันนึงคือไม่อยากให้ดูสื่อมากเกินไป นะครับ หลายๆอย่างนะครับรู้แล้วมันก็แก้ไม่ได้ นะ เรารู้ว่าวันนี้ติดกี่คน เมื่อวานติดกี่คน ถึงรู้แล้วการปฏิบัติตัวของเราก็เหมือนเดิมเราก็ต้องป้องกันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องรับรู้สื่อทุกชนิด นะครับนี่คือการดูแลใจ อีกอันนึงคือพยายามมองในมุมมองอื่นๆนะครับพยายามหามุมด้านบวกให้เจอนะ โควิดเนี่ยในหลายๆคนเนี่ยทำให้เขาสามารถที่จะทำอะไรได้มากมายนะครับจากเดิมขายออฟไลน์ก็สามารถที่จะขายออนไลน์ออกมาได้ได้เป็นได้ทำได้ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ปัญหาเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ย create อะไรออกมาบางอย่างได้ได้สามารถที่จะสร้างอะไรออกมาบางอย่างได้นะครับอันนี้คือการพยายามมองอีกด้านหนึ่ง นะครับ อีกอันนึงเนี่ยคือการดูแลทางกายนะครับที่เรียกว่า behavioral activation คือการกระตุ้นพฤติกรรมการกระตุ้นการกระทำนะครับให้ร่างกายกระฉับกระเฉงไม่ห่อเหี่ยวไม่หดหู่ ในช่วงเวลานี้มันช่างห่อเหี่ยวและหดหู่ถูกไหมครับแต่ถ้าเรายิ่งปล่อยเอาไว้ตัวเองไม่ขยับเลยนอนอยู่เฉยๆดูแต่สื่อแน่นอนความหดหู่ก็ต้องมากขึ้น เพราะฉะนั้นในบ้านนี่แหละครับที่เราสามารถที่ทำอะไรก็ได้อย่างหมอเนี่ยหมอวิ่งในรั้วบ้านนะครับถ้าวันไหนฝนตกหมอวิ่งอยู่กับที่ครับ การกระตุ้นร่างกายจะช่วยให้ภาวะทางอารมณ์ดีขึ้นได้อันนี้เป็นงานวิจัยเลยนะครับถ้าเราปล่อยตัวปล่อยกายให้อยู่เฉยๆ จะทำให้ความซึมเศร้าความเครียดมากขึ้น แต่ถ้าเรากระตุ้นร่างกายตลอดเวลานะครับจะลดภาวะซึมเศร้าได้ อันที่หนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าปัญหากับทุกข์ คนละเรื่องนะครับ ปัญหาเดียวกันคนที่หนึ่งอาจจะเฉยๆคนอีกคนหนึ่งอาจจะทุกข์มากๆอีกคนหนึ่งอาจจะทุกข์สุดๆจนเกิดเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ นั้นเราต้องมองปัญหากับทุกข์แยกออกจากกันนะครับตอนนี้ปัญหาที่เราเผชิญคือปัญหาโควิด นะครับเป็นปัญหาที่ทุกคนเผชิญ ไม่ใช่เราคนเดียวนะครับและปัญหาตรงนี้มันจะไม่อยู่ตลอดไป อันที่สองนะครับ คือการพยายามมองโลกในมุมมองอื่นๆนะครับ โควิดเนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่ดี สมมติว่าโลกนี้มันสีขาวเนาะโควิดเนี่ยมันเหมือนหมึกดำหยดมาเลยปึ้งมันดำไปหมดเลยนะครับนะ ถ้าเรามองที่โควิดมองที่ความดำมันก็จะดำไปหมด เราต้องมอง ผ้าขาวด้วยนะครับมันมีหยดหมึกในผ้าขาวเราพยายามอย่าดูแต่หมึกนะดูผ้าขาวด้วยนะครับว่าหลายๆอย่างเนี่ยสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของสภาวะแวดล้อมนะครับดีขึ้นนะ ทะเลสวยขึ้นอะไรหลายอย่างดีขึ้นถ้าหมดจากปิดตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าโอ้โหน่าเที่ยวมากๆเลยนะครับตอนนี้เนาะ แล้วก็เรื่องของโควิดเนี่ย นอกเหนือจากที่มันทำให้เรามีความทุกข์เนี่ยมันเป็นตัวที่กระตุ้นให้เราเนี่ยสามารถคิดอะไรใหม่ๆมันกระตุ้นความสามารถที่ซ่อนอยู่ของเรานะครับ